สวัสดีค่ะ หมอดูซีรีส์ใน อี พี สิบเอ็ด นะคะ ก็มาคุยกันเรื่อง Sex Education Season สอง อี พี สาม ค่ะ ก็ขอเตือนก่อนนะคะว่า อี พี นี้จะมีเนื้อหาที่มันอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจ หรือว่าเป็น Trigger warning ไว้ก่อน ก็จะเป็นเรื่องการคุกคามทางเพศนะคะ ถ้าใครที่ไม่อยากจะฟังเรื่องนี้ก็อาจจะข้าม อี พี นี้ไปก่อนก็ได้ค่ะ หรือว่าจะข้ามไปช่วงท้ายๆของ อี พี ที่เป็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะ ค่ะ ก็เริ่มกันเลยนะคะ เรื่องที่ว่าก็คือเรื่องที่เอมี่เนี่ยไปเจอเหตุการณ์ที่มีผู้ชายแปลกหน้ากำลังช่วยตัวเอง แล้วก็เอาอวัยวะเพศเนี่ยมาเสียดสีบริเวณก้น แล้วก็มีการหลั่งบริเวณสะโพกของเอมี่ค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะ มันก็เป็นการคุกคามทางเพศแบบหนึ่ง หรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าการล่วงละเมิดทางเพศ ในเหตุการณ์นี้อยากจะพูดในหลายๆประเด็นด้วยกันทั้งปฏิกิริยาของเอมี่เอง ทั้งคนในสังคมที่อยู่บนรถเมล์ตอนนั้น รวมถึงกระบวนการยุติธรรมที่สอบถามเอมี่เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นเนี่ย เอมี่ก็ได้ตะโกนออกมาว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับตัวเอง แต่คนในรถเมล์เนี่ยก็มองเอมี่หน้าตาเฉยๆ บางคนก็อาจจะทำหน้าตาแปลกๆนิดนึง สุดท้ายก็ไม่มีใครพูดอะไร ไม่มีใครทำอะไร เอมี่ก็ตัดสินใจพูดว่าฉันขอลงจากรถบัสคันนี้ได้ไหม แล้วก็เลยได้ลงจากรถบัสไปนะคะ พอมองย้อนกลับไปที่เหตุการณ์บนรถเมล์เนี่ย จะเห็นว่าจริงๆ เอมี่น่ะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่โอเคเลย แล้วก็พยายามจะขอความช่วยเหลือ พยายามจะหนีออกจากเหตุการณ์นั้น แต่คนในรถเนี่ยกลับนิ่งเฉย ไม่ทำอะไร ไม่จัดการไม่สนใจอะไรเลย และอยากจะย้ำว่าจริงๆแล้วสังคมมีส่วนช่วยที่จะทำให้เรื่องนี้มันดีขึ้นได้นะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดมีคนตะโกนขอความช่วยเหลือแล้ว ถ้าคนในสังคมคนใดคนหนึ่งเริ่มที่จะตะโกนพูดขึ้นมาก่อนว่า เฮ้ย ใครทำอ่ะ ไม่โอเคเลย หลังจากนั้นอาจจะมีคนที่สอง คนที่สาม แล้วเสียงเล็กๆทั้งหลายเนี่ยมันจะรวมกันทำให้ดังขึ้นได้ ทำให้มีคนได้ยินขึ้น เช่นเดียวกับใน อี พี ที่แล้วนะคะ ที่เคยยกตัวอย่างจีนหรือแม่ของโอทิสที่ถูกคุกคามทางเพศในหอประชุมโรงเรียน แล้วก็ไม่ได้มีใครลุกขึ้นมาพูดอะไร มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันผ่านไปแบบไม่มีใครแก้ไขอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดเรารวมพลังกันเหมือนกับใน อี พี ที่ห้านะคะ ที่มีคนช่วยกันพูดว่า It's my vagina นี่คือจิ๋มของฉัน จิ๋มของฉัน แล้วสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าภาพที่หลุดออกมาเป็นภาพจิ๋มใครเนี่ย มันก็เป็นพลังเล็กๆที่จะช่วยเรื่องนี้ให้มันดีขึ้นได้ค่ะ พอเอมี่เดินทางมาถึงโรงเรียนนะคะ ก็เจอเมฟแล้วก็ไปคุยเกี่ยวกับเรื่องเค้กวันเกิดที่เอมี่ทำมาให้เมฟ แต่เมฟก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมหน้าตาเค้กมันดูเละๆนิดนึง แล้วเอมี่ก็เลยได้เล่าว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แต่เอมี่พยายามบอกว่ามันไม่มีอะไรหรอก มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เขาคงไม่ได้ตั้งใจนู่นนั่นนี่หาเหตุผลมาช่วยปกป้องเขา แล้วก็พยายามไปพูดเรื่องกางเกงยีนแทนว่าเอ้ยมันจะซักออกไหมตัวนี้ฉันชอบซะด้วย รวมถึงตอนที่เมฟเนี่ยพาเอมี่ไปที่สถานีตำรวจแล้ว เอมี่ก็ยังอยากจะกลับ แล้วก็คิดว่าตัวเองไม่ได้มีบาดแผลอะไร คงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมั้งกลับเถอะ ไม่อยากจะรบกวนคุณตำรวจเขา เรื่องนี้อยากจะชวนคุยนิดนึงว่า จริงๆแล้วเอมี่อาจจะกำลังใช้กลไกป้องกันตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่า irrelevant หรือว่าเรียกว่าเฉยๆไปเรื่องอื่น มันเป็นวิธีการรับมือกับปัญหาแบบหนึ่ง เวลาที่มีเรื่องแย่ๆหรือปัญหาเกิดขึ้น บางคนเนี่ยจะใช้วิธีการรับมือด้วยการเฉยๆไปคิดเรื่องอื่นแทนไปทำเรื่องอื่นแทนเพื่อเยียวยาไม่ให้ตัวเองเจ็บปวดหรือไม่ให้ตัวเองมีความเครียดเกิดขึ้น อย่างเช่นเอมมี่ที่พยายามไปคุยเรื่องเค้กไปคุยเรื่องกางเกงยีนไปคุยเรื่องเมฟที่ควรจะสารภาพรักกับโอทิส รวมถึงตอนที่เข้าไปอยู่ในห้องส่วนตัวในสถานีตำรวจแล้วก็ไปคุยว่าห้องนี้มันจะมีใครแอบดูอยู่ไม่น่าแล้วก็เต้นเต้นดูเหมือนทำตัวชิลมากนะคะ ส่วนตัวก็เลยมองว่าสิ่งที่เอมี่ทำเนี่ยมันเหมือนเป็นการป้องกันตัวเองแบบหนึ่งที่ไม่ให้บาดเจ็บจนเกินไป ในเรื่องนี้ถ้าใครเห็นต่างอะไรก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ฉากต่อไปจากนั้นเนี่ยหลังจากที่กลับมาจากสถานีตำรวจนะคะ พอเข้าไปในห้องส่วนตัวก็ได้ร้องไห้และระบายอารมณ์ออกมานะคะ เรื่องนี้ก็เลยอยากจะย้ำให้เห็นนะคะว่าสิ่งที่ผู้ถูกกระทำแสดงออกให้คนภายนอกเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขารู้สึกจริงๆ และก็ไม่จำเป็นว่าความรู้สึกจริงๆที่เกิดขึ้นมันจะพรั่งพรูออกไปตั้งแต่แรก อาจจะเป็นเพราะกลไกการป้องกันตัวอย่างที่เล่าไป หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นกำลังอยู่ในภาวะช็อกตกใจจนทำอะไรไม่ถูกก็ได้ค่ะ ก็เลยอยากจะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าถึงแม้เราจะเป็นแค่คนตัวเล็กๆในสังคม แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเราบังเอิญได้อยู่ในเหตุการณ์เหล่านี้ เรายังมีพลังเล็กๆที่ร่วมกันกับทุกคนได้ ร่วมกันพูดออกมาว่ามันไม่โอเค มันไม่ถูกต้อง เสียงเหล่านั้นมันก็จะช่วยทำให้ดังขึ้นได้และมีคนมารับฟังมากขึ้นนะคะ อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของกระบวนการสอบถามข้อมูลของเจ้าหน้าที่นะคะ ซึ่งจริงๆในซีรีส์ที่ฉายให้ดูเนี่ยก็มีจุดที่ดีในหลายๆเรื่อง เช่นการใช้ห้องแยกในการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม การมองเห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาจริงจัง ไม่พยายามด้อยค่าว่ามันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมากมายนี่นา รวมถึงความใส่ใจของเจ้าหน้าที่ที่ขับรถพามาส่งที่บ้านนะคะ แต่จริงๆก็ยังมีอะไรที่มันพัฒนาเพิ่มขึ้นได้ อย่างเช่นการใช้คำถามที่อาจจะส่งผลกับจิตใจของผู้ถูกกระทำนะคะ อย่างเช่นตอนแรกที่เอมี่เล่าไปว่ามีช่วงหนึ่งที่เอมี่ยิ้มให้เขา เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถามว่าคุณจำได้ไหมว่าคุณยิ้มให้เขาตอนป้ายที่หนึ่งหรือป้ายที่สอง เพื่อที่จะได้รู้ว่าเขาขึ้นป้ายไหน ซึ่งตรงจุดนี้เมฟก็ได้ถามไปว่าทำไมต้องถามคำถามนี้ด้วย คุณจะบอกว่าเอมี่ไม่ควรยิ้มให้เขาใช่ไหม ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็พยายามจะบอกว่าไม่ใช่ เขาแค่ต้องการรู้ข้อมูลเพื่อที่จะได้จับกุมตัวคนนั้นได้ หลังจากที่ให้เวลาสักพักหนึ่งเอมี่รวบรวมสติได้ เอมี่ก็เลยได้ตอบว่าจริงๆแล้วเขาอยู่บนรถคันนั้นแต่แรก และเอมี่ค่อยขึ้นไปทีหลัง อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าการถามประวัติหรือการสอบสวนการถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย มันก็อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่อาจส่งผลกระทบจิตใจกับผู้ถูกกระทำได้ ซึ่งคนที่มาสอบถามเนี่ยก็ควรจะได้รับการฝึกอบรมและมีทัศนคติที่ดี และมีความละเอียดอ่อนในการถามเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะทำให้เกิดแผลใจเพิ่มมากขึ้นได้ ค่ะใน อี พี นี้เรื่องการคุกคามทางเพศก็มีประเด็นที่อยากจะแชร์ประมาณนี้นะคะ แต่เรื่องนี้ก็เคยพูดไปรอบนึงใน อี พี ที่ห้า ถ้าใครสนใจก็ไปฟังกันได้นะคะ เดี๋ยวจะมี pop-up คลิกขึ้นมาให้ แต่ว่าก่อนไปฟังก็อาจจะอยากชวนให้สำรวจจิตใจตัวเองนิดนึงนะคะว่าตอนนี้รู้สึกโอเคหรือเปล่า มันเหนื่อยไปไหม หรือมีอาการหายใจไม่ค่อยสะดวกหรืออะไรหรือเปล่า ถ้ามันรู้สึกแบบนั้นหรือว่ารู้สึกแย่มากก็อาจจะพักเรื่องนี้ก่อน แล้วไปฟังประเด็นถัดไปใน อี พี นี้ก่อนก็ได้ค่ะ อีกเรื่องใน อี พี นี้นะคะ ก็เป็นฉากเปิดเลยที่โอลิเวีย หรือผู้หญิงในแก๊งเซเลบคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นชาวอินเดีย โอลิเวียเนี่ยได้มีเซ็กกับแฟน แล้วตอนที่โอลิเวียกำลังเสร็จหรือ orgasm ก็ชอบเอาหมอนไปปิดหน้าแฟน ซึ่งแฟนก็ไม่โอเค แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมโอลิเวียต้องทำแบบนี้ แฟนก็เลยเอาไปปรึกษากับโอทิส แต่ว่าตอนทำนัดเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเงินที่ไม่สามารถจ่ายได้ตามที่เมฟเรียกนะคะ ก็เลยไม่ได้เจอโอทิส แต่ว่าตัดสินใจไปปรึกษากับจีนแทนหรือว่าแม่โอทิสนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่แม่โอทิสได้เข้ามาเก็บข้อมูลในโรงเรียนเพื่อจะคิดหาวิธีปรับปรุงหลักสูตรเรื่องเพศ ก็เลยมีห้องส่วนตัวที่พร้อมจะให้เด็กๆเข้ามาปรึกษาได้ แล้วตัวเองก็เก็บข้อมูลไปด้วย พอจีนได้ฟังเรื่องราวนะคะ ก็ไปพร่ำไปพูดเรื่องเกี่ยวกับ breath play หรือว่ามันเป็นการมีเซ็กแบบที่จำกัดลมหายใจ ซึ่งมันจะเป็นรูปแบบหนึ่งของการมีเซ็กที่จะสามารถช่วยกระตุ้นอารมณ์ได้ดี แต่ก็จะเป็นแค่บางกลุ่มที่ชอบแบบนี้นะคะ ซึ่งการเล่นแบบนี้ก็มีความอันตรายมากๆ ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะ ถ้าใครไม่เคยรู้จักแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยากจะเล่นแบบนั้นก็ไม่ต้องไปหาข้อมูลไม่ต้องไปทดลองอะไรนะคะ เพราะว่าอันตราย นอกจาก breath play แล้วเนี่ย จีนก็ไปพูดเกี่ยวกับเรื่องการมีเซ็กกับซอมบี้กับผีอะไรต่างๆ เพราะว่าบางคนก็อาจจะชื่นชอบอะไรแบบนี้จริงๆ เหมือนตอนที่เคยได้ให้ข้อมูลไปส่วนหนึ่งแล้วใน อี พี ที่พูดเรื่องคิงนะคะ ใน อี พี แปด พอนักเรียนคนนั้นฟังเนี่ยก็เกิดอาการแบบสติแตกเกิดขึ้น แล้วก็รีบวิ่งไปหาโอลิเวียเลย ไปถามว่าแบบเธออยากมีเซ็กกับผีเหรอ เธออยากมีเซ็กกับซอมบี้เหรอ ซึ่งมันก็กระทบความรู้สึกและความสัมพันธ์ขึ้นมาได้นะคะ ในเหตุการณ์นี้จริงๆแล้วจีนทำผิดพลาดไปนะคะ คือเหมือนจีนพยายามทำตัวเป็นนักวิจัยที่มาเก็บข้อมูล แต่ว่าไม่ได้ทำตัวเป็นนักบำบัด โดยไม่ได้คำนึงถึงว่าสิ่งที่พูดออกไปความเห็นหรือความรู้ที่พูดพ่นๆออกไปเนี่ยมันจะไปกระทบกับผู้ฟังยังไงนะคะ อีกข้อสังเกตหนึ่งคือแฟนโอลิเวียเนี่ยพยายามมาเล่าว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของเพื่อน คือแฟนของเพื่อนเนี่ยนะเวลาที่มีเซ็กกันจะชอบเอาหมอนปิดหน้า ซึ่งมันก็อาจจะทำให้จีนเนี่ยเข้าใจจุดมุ่งหมายของการเข้ามาพูดคุยผิดไปได้ คือจริงๆแล้วเรื่องการอ้างเพื่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่พบได้บ่อยในหลังไมค์เหมือนกัน บางคนก็จะอ้างว่าเพื่อนฝากมาสอบถามว่าแฟนฝากมาสอบถามว่า ก็เลยอยากจะเน้นย้ำว่าไม่ต้องกังวลนะคะในการมาปรึกษา จริงๆก็อยากให้พูดมาเลยว่าถ้ามันเป็นเรื่องของตัวเองก็ไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องที่ปรึกษาได้ มันก็เป็นเรื่องของสุขภาพ มันเป็นเรื่องชีวิตคน มันเป็นเรื่องปกติอันหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่สบายใจ อยากจะขึ้นต้นแบบนั้นก็ยินดีนะคะ ไม่เป็นไร อีกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนก็คือ จริงๆแล้วในสังคมเราเนี่ย มีผลกับการพูดเรื่องเพศมากๆ ขนาดการปรึกษาหลังไมค์บางคนใช้แอคอวตารมาถามด้วย ก็ยังอ้างเป็นคนอื่น แสดงว่าสังคมเราเนี่ยก็มีอิทธิพลห้ามไม่ให้พูดคุยเรื่องนี้กันมากๆเลยนะคะ ใน อี พี นี้ก็มีเรื่องที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนประมาณนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำนะคะ ขอบคุณที่ติดตามฟังกันค่ะ สวัสดีนะคะ